คุณเคยเห็นแผนที่ ที่มันวาดตัวเองขึ้นมา โดยที่ไม่มีใครจับปากกาหรือไม่ แล้วถ้าแผนที่นั้นค่อยๆเปลี่ยนเส้นทางทุกคืน และวันหนึ่งมันลากเส้นตรงมาที่บ้านของคุณ พร้อมเขียนชื่อของคุณลงไปชัดเจน คืนนี้ปกรณ์เจอสิ่งนั้น เสียงเคาะประตู3 ครั้งกลางสายฝน และเสียงกระซิบเรียกชื่อเขาจากหลังบานไม้ สิ่งที่รออยู่ข้างนอกไม่ใช่คน ถ้าคุณอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ และอยากฟังเรื่องลึกลับหลอนๆแบบนี้อีก กด Subscribe และคอมเมนต์บอกไอเดียของคุณไว้เลย เพราะเรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ฝนตกปรอยๆเหนือทุ่งนาเงียบสงัด เสียงกบร้องแข่งกับเสียงลมที่พัดผ่านชายคาบ้านไม้เก่า ปกรณ์นั่งอยู่คนเดียวในห้องเก็บของใต้แสงตะเกียงสลัว มือเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อดึงผ้าเก่าออกจากกล่องไม้สัก ใต้ผ้าขาวซีดนั้น มีแผนที่กระดาษบางที่เหมือนเพิ่งเขียนเสร็จใหม่ๆ เส้นหมึกสีดำยังคงชุ่ม แต่เขาจำได้ว่ากล่องนี้ปิดตายมานานกว่า30 ปี แผนที่วาดลวดลายเส้นโค้งเลื้อยผ่านภูเขา ข้ามแม่น้ำสายใหญ่ และจบที่หมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งเขาไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน ที่มุมกระดาษมีตัวอักษรโบราณ เขียนด้วยลายมือที่แปลกตา เหมือนมีแรงบางอย่างบังคับให้มองนานๆจนรู้สึกหนาวสั่น คืนนั้น ปกรณ์นอนไม่หลับ ทุกครั้งที่หลับตา ภาพเส้นหมึกบนแผนที่เหมือนเคลื่อนไหว เส้นทางเปลี่ยนรูปราวกับกำลังพาเขาไปที่ไหนสักแห่ง เขาตื่นขึ้นมาท่ามกลางเหงื่อเย็นๆ และพบว่าแผนที่ที่วางบนโต๊ะไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป เช้าวันต่อมา เสียงเจ้าแก่คนเฒ่าประจำหมู่บ้านเรียกเขาจากหน้าบ้าน ดวงตาของเฒ่าจ้องแผนที่ในมือปกรณ์อย่างไม่กระพริบ อย่าบอกนะว่ามัน วาดเองเมื่อคืน ปกรณ์ไม่ตอบ แต่หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เจ้าแก่ถอนหายใจยาว ถ้าทางนั้นปรากฏขึ้น แปลว่าใครสักคนกำลังจะถูกเรียกกลับไป ปกรณ์เริ่มสังเกตว่า ในหมู่บ้านมีบางคนหายตัวไปเงียบๆในคืนฝนตก ไม่มีใครพูดถึงพวกเขาอีก เหมือนพวกเขาไม่เคยมีตัวตน และในแผนที่ จุดหมู่บ้านลึกลับนั้น ขยับเข้ามาใกล้ตำบลของเขามากขึ้นทุกวัน คืนนั้น เขาตัดสินใจจุดตะเกียง นั่งเฝ้าแผนที่ ดูว่ามันจะวาดเส้นทางใหม่อีกหรือไม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้เลือดในกายเย็นวาบ เส้นหมึกค่อยๆลากตรงมาที่บ้านของเขา แล้วหยุดลงที่ ชื่อของเขาเอง ปกรณ์มองมันนิ่ง เสียงฝนข้างนอกหนักขึ้น หยดน้ำซึมตามช่องหน้าต่างไม้ ไหลลงมาราวกับนับเวลาถอยหลัง ทันใดนั้น ได้ยินเสียงเคาะประตู3 ครั้ง ช้าหนักและมั่นคง เขาไม่กล้าขยับ แต่เสียงเคาะก็ดังกว่าฝน ราวกับจะให้เขาเปิด ปกรณ์ค่อยๆเอื้อมมือไปที่บานประตู แต่ก่อนจะสัมผัส เสียงฝีเท้าหนักลากไปตามระเบียงบ้านดังขึ้น เหมือนคนสวมรองเท้าหนังเปียกน้ำ เดินวนรอบตัวบ้านช้าๆ สายตาเขาหันกลับไปที่โต๊ะ แผนที่เปลี่ยนไปอีกครั้ง เส้นหมึกพาดยาวออกจากชื่อของเขา ตรงไปยังป่าใหญ่หลังหมู่บ้าน และที่ปลายเส้นนั้น มีสัญลักษณ์กลมสีแดงสด เหมือนหยดเลือด ปกรณ์เริ่มหายใจแรง เขานึกถึงคำของเจ้าแก่ ใครถูกเรียกกลับไปไม่มีวันกลับมา แต่บางอย่างในใจกลับกระซิบ ว่าถ้าไม่ตามเส้นทางนี้ สิ่งที่เคาะประตูอาจจะเข้ามาหาเขาเอง เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ มาพร้อมเสียงกระซิบจากหลังบานไม้ เสียงที่เรียกชื่อเขาชัดเจน และช้า ปกรณ์ เสียงนั้นยาวลากลมหายใจเหมือนคนที่อยู่ใกล้กว่าที่คิด ปกรณ์รู้สึกได้ถึงลมเย็นซึมผ่านรอยแตกของประตู พร้อมกลิ่นดินเปียกที่ไม่เหมือนกลิ่นฝนปกติ เป็นกลิ่นชื้นๆเหมือนในถ้ำที่ไม่มีใครเข้าไปนานหลายร้อยปี เขากลืนน้ำลาย ตัดสินใจหยิบไฟฉายเก่า ยัดแผนที่ใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วหมุนลูกบิดประตูอย่างช้า เสียงเอี้ยดดดังขึ้นราวกับตัดความเงียบออกเป็นสองส่วน แต่ด้านนอกไม่มีใคร มีเพียงรอยเท้าโคลนที่เริ่มจางลงในสายฝน รอยเท้าที่ใหญ่กว่าของคนทั่วไป และไม่เป็นรูปทรงมนุษย์ทั้งหมด ปกรณ์มองไปตามรอยเท้านั้น มันพาเขาออกจากลานบ้าน ลอดผ่านต้นมะม่วงแก่ และตรงสู่เส้นทางดินที่มุ่งไปยังป่าใหญ่หลังหมู่บ้าน ในมือเขา แผนที่เริ่มอุ่นขึ้น เหมือนมีหัวใจของตัวเอง และเส้นหมึกที่พาไปสู่สัญลักษณ์สีแดง เริ่มสั่นไหวเหมือนกำลังเต้นตามจังหวะหัวใจของใครบางคน เสียงในหัวกระซิบอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ชื่อ แต่เป็นประโยคเต็มที่ทำให้เขาขนลุกทั้งตัว กลับบ้านได้เวลาแล้ว ปกรณ์หยุดก้าว เพราะข้างหน้ามีแสงส้มสว่างวาบขึ้นกลางความมืดของป่า เหมือนมีคนจุดตะเกียงนับสิบดวงรออยู่ลึกเข้าไป ปกรณ์เพ่งมองแสงส้มที่ไหววูบอยู่ในความมืด แต่ยิ่งเขาจ้องมันก็เหมือนจะเคลื่อนเข้ามาใกล้ ทั้งที่ต้นไม้และหมอกฝนหนาแน่นอยู่ระหว่างนั้น เสียงกิ่งไม้หักดังแกรกๆในเงามืด ตามด้วยเสียงฝีเท้าหนักและช้า เหมือนมีหลายคนเดินมาพร้อมกัน แต่ฝีเท้าเหล่านั้นกลับไม่สอดคล้องกับรอยเท้าบนดิน เพราะไม่มีรอยเพิ่มขึ้นเลย ลมหายใจปกรณ์เริ่มถี่ เขาล้วงกระเป๋าหยิบแผนที่ขึ้นมาดู ตอนนี้เส้นหมึกไม่ได้หยุดที่สัญลักษณ์สีแดงอีกแล้ว แต่มันลากต่อเป็นวงกลมรอบตัวเขา ราวกับกำลังขังเขาไว้ ทันใดนั้น เสียงระฆังเก่าๆดังขึ้นจากในป่า เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงระฆังวัด แต่เหมือนระฆังเรียกสัตว์บางอย่างในตำนาน และทุกครั้งที่มันดัง แสงส้มก็ยิ่งกระพริบแรงขึ้น ปกรณ์ถอยหลัง แต่พบว่าทางที่เขามาเมื่อกี้หายไป ถูกแทนด้วยแถวของต้นไม้สูงใหญ่ ที่เมื่อครู่ยังไม่มีอยู่ตรงนั้น ใบไม้ส่งเสียงซ่าเหมือนกำลังซุบซิบถึงเขา แล้วเขาก็เห็นเงาร่างแรก สูงเกิน2 เมตร ผิวซีดขาวเหมือนคนที่ไม่เคยเจอแสงแดด ดวงตากลมโตสีดำสนิท และในมือมันถือแผนที่อีกผืน ซึ่งเหมือนกับของเขาทุกประการ ยกเว้นว่าบนแผนนั้น เส้นหมึกพุ่งตรงเข้าสู่หัวใจของเขา ปกรณ์ยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ ฝนเริ่มซาแต่เสียงหยดน้ำจากใบไม้ยังดังราวกับนับจังหวะสุดท้ายของชีวิต เงาร่างนั้นยกแผนที่ขึ้นช้าๆ สายตามันไม่กระพริบ ปากบางๆแสยะยิ้ม เผยฟันเรียงเป็นแถวแหลมเหมือนมีด และมันก็ฉีกแผนที่ออกครึ่งหนึ่ง ทันใดนั้น แผนที่ในมือปกรณ์ก็ฉีกขาดในจุดเดียวกัน ทั้งที่เขายังไม่ได้แตะต้อง ลมเย็นพัดวูบ พร้อมกลิ่นคาวโลหะที่แรงขึ้น ราวกับมาจากเลือดสดๆ และเขาสังเกตว่า หมึกบนแผนที่เริ่มกลายเป็นสีแดงเข้ม หยดลงเป็นคราบเลอะมือ ร่างสูงค่อยๆก้าวออกจากเงามืด เผยให้เห็นว่าผิวของมันมีรอยสลักลึกเป็นลวดลายเดียวกับเส้นทางบนแผนที่ แต่รอยนั้นขยับได้เอง เหมือนมีสิ่งมีชีวิตเลื้อยอยู่ใต้ผิว ทุกเส้นทางจบที่นี่ เสียงมันแหบพร่าแต่ดังก้องในหัว ไม่ใช่ในหู ปกรณ์รู้สึกเหมือนแรงบางอย่างดึงเท้าให้ก้าวเข้าไปใกล้ แม้สมองจะกรีดร้องให้หนี ทันใดนั้น จากหลังร่างสูง ปรากฏเงาอีกหลายเงา แต่ละเงาถือแผนที่ที่มีชื่อคนต่างๆ และในหนึ่งนั้น ปกรณ์เห็นชื่อของแม่เขา หัวใจปกรณ์กระแทกแรงราวกับจะฉีกอก ภาพใบหน้าแม่ผุดขึ้นมาทันที หญิงชราที่รอเขากลับบ้านทุกเย็น นั่งอยู่ตรงระเบียงไม้กับแก้วชาอุ่น ไม่รู้เลยว่าชื่อของตัวเองได้ถูกเขียนลงบนแผนที่ต้องสาป เขาก้าวถอยโดยไม่รู้ตัว แต่ร่างสูงขาวซีดก้าวตามมาช้าๆ ราวกับมั่นใจว่าหนีไม่พ้น เสียงระฆังลึกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นเหมือนจะมาจากหลายทิศทางพร้อมกัน และทุกครั้งที่มันดัง เส้นหมึกบนแผนที่ในมือปกรณ์ก็สั่นไหว ขยายตัวเหมือนเส้นเลือดกำลังเต้นอยู่ใต้ผิวกระดาษ เงาอีกหลายร่างค่อยๆโผล่มาจากหมอกฝน ใบหน้าพวกมันเบลอราวกับถูกลบด้วยพู่กันน้ำ แต่แววตากลมดำสนิทเหมือนกันทุกตัว พวกมันยืนล้อมเป็นวงกว้าง และเริ่มขยับเข้ามาช้าๆ ปกรณ์ตัดสินใจกำแผนที่แน่น แต่ทันใดนั้น เสียงกระซิบอ่อนหวานกลับดังขึ้นจากด้านหลัง เป็นเสียงของแม่เขาเอง ลูกกลับบ้านเถอะ เขาหันขวับไป แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงรอยเท้าเปียกน้ำขนาดเล็ก ทอดยาวเข้าสู่เส้นทางลึกในป่า เส้นทางเดียวกับที่แผนที่ชี้ไป และสัญลักษณ์สีแดงบนปลายทางนั้น เริ่มเต้นแรงขึ้น ราวกับหัวใจของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ปกรณ์ยืนนิ่ง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงแม่ที่เพิ่งได้ยินยังสะท้อนอยู่ในหัว ทั้งอ่อนโยนทั้งเย็นชาในเวลาเดียวกัน มันไม่ใช่เสียงที่เขาจำได้ทั้งหมด มีบางอย่างซ่อนอยู่ในน้ำเสียงนั้น บางอย่างที่ทำให้ขนคอเขาลุกสู้ ฝนโปรยบางเบา หมอกคืบคลานต่ำราวกับคลื่นทะเลสีขาว กลืนเส้นทางดินข้างหน้าให้หายไปครึ่งหนึ่ง เหลือเพียงรอยเท้าเปียกน้ำเล็กๆที่ทอดยาว เหมือนเรียกให้เขาตาม ร่างสูงซีดที่ถือแผนที่ฉีกครึ่งยังคงยืนเฝ้าอยู่ตรงนั้น มันยกมือที่มีรอยสลักผ้าเต็มแขน ชี้ตรงไปยังเส้นทางในหมอก สายตามันคมกริบ แต่ริมฝีปากกลับขยับช้าๆ ส่งเสียงที่ไม่ใช่ภาษา คล้ายบทสวดโบราณของภาคเหนือ ท่วงทำนองต่ำลึกจนพื้นดินใต้ฝ่าเท้าปกรณ์สั่นเบาๆ เงาร่างอื่นๆเริ่มเดินสวนทาง พวกมันพุ่งตรงไปในหมอก ราวกับกำลังไล่ตามใครบางคนที่นำหน้าอยู่ เสียงฝีเท้าของพวกมันไม่ดังแม้แต่น้อย แต่ทุกครั้งที่หายเข้าไปในหมอก เสียงระฆังก็จะดังขึ้นหนึ่งครั้ง ปกรณ์กลืนน้ำลาย ตัดสินใจก้าวเท้าเข้าสู่เส้นทางนั้น เพราะหัวใจบอกว่าแม่ของเขาอยู่ข้างหน้า แต่เพียงก้าวแรกที่เหยียบลงบนดินชื้นในหมอก แผนที่ในมือเขาก็เริ่มขยายตัวเอง เส้นทางบนกระดาษยาวออกไปเรื่อยๆ และจุดสีแดงที่เคยอยู่ไกล กลับขยับมาอยู่ห่างจากปลายเท้าเขาเพียงไม่กี่เมตร จากในหมอก มีแสงตะเกียงสว่างขึ้นอีกครั้ง และร่างผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนหันหลังให้เขา เปียผมยาวชุ่มน้ำฝน มือข้างหนึ่งกำลังถือแผนที่เหมือนของเขาทุกประการ ปกรณ์กลั้นหายใจ ทุกกล้ามเนื้อเกร็งตึง เขารู้ว่าทรงผมและรูปร่างนั้นคือแม่ แต่บางอย่างในท่าทางเธอทำให้เขาไม่กล้าขยับเข้าไปใกล้ เธอยืนนิ่งกลางหมอก เสื้อผ้าสีซีดแนบไปกับตัวเพราะฝน แผนที่ในมือเธอสั่นไหวเองเหมือนมีชีวิต และเส้นหมึกสีแดงบนกระดาษค่อยๆลากย้อนขึ้น จากปลายทางกลับมาที่ชื่อปกรณ์ ทันใดนั้น เธอเอียงศีรษะช้าๆเหมือนรู้ว่าเขาอยู่ข้างหลัง แม้ยังไม่เห็นใบหน้า แต่ปกรณ์กลับรู้สึกเหมือนมีดบางๆกรีดผ่านสันหลัง เสียงแม่ดังขึ้นอีกครั้ง ลูกอย่าให้เขาตามมา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเร่งร้อน แต่ปกรณ์ไม่ทันได้ถามว่าใคร เพราะจากข้างหลัง เสียงระฆังดังก้องอย่างรุนแรงกว่าครั้งไหน จนหมอกที่ปกคลุมรอบตัวเขาแตกกระจายเป็นเส้นๆร่างสูงซีดและเงาอีกนับสิบ ปรากฏออกมาจากความมืดพร้อมกัน ดวงตาสีดำสนิทของพวกมัน จับจ้องตรงมาที่เขาและผู้หญิงตรงหน้า และทุกแผนที่ในมือพวกมัน ตอนนี้มีแต่ชื่อเดียว ชื่อของเขา ปกรณ์รู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ลมหายใจติดขัด ทุกดวงตาสีดำที่ล้อมรอบนั้นไม่มีแม้แต่การกระพริบ พวกมันก้าวช้าๆเข้ามาพร้อมกัน วงล้อมแคบลงทีละน้อย เสียงฝีเท้าพวกมันคล้ายหยดน้ำหนักๆกระแทกลงบนดินชุ่มโคลน แม่ของเขายังคงหันหลัง แต่มือที่ถือแผนที่เริ่มยกขึ้นสูง กระดาษเก่าพลิ้วในลมฝน และปกรณ์เห็นเส้นหมึกบนแผนที่ของเธอ เชื่อมต่อกับเส้นหมึกบนแผนที่ในมือเขา ราวกับกลายเป็นผืนเดียวกัน ทันใดนั้นเส้นหมึกพุ่งวิ่งออกจากกระดาษ ลอยกลางอากาศเหมือนเส้นด้ายสีแดงเข้ม พันรัดรอบข้อมือของเขาแน่น แล้วค่อยๆดึงไปข้างหน้า แรงดึงนั้นไม่ใช่เพียงทางกาย แต่เหมือนดึงจิตใจเขาออกจากร่าง แม่เอ่ยเสียงแผ่ว ถ้าเขาได้ตัวลูกทุกอย่างจบ ปกรณ์พยายามฝืน แต่ร่างกายกลับก้าวไปตามแรงดึง วงล้อมของเงาร่างซีดเปิดช่องเล็กๆราวกับเชื้อเชิญ ในหมอกตรงนั้น แสงส้มจากตะเกียงเริ่มวูบไหวแรงขึ้น เหมือนสิ่งที่รออยู่กำลังตื่นเต็มที่ หัวใจปกรณ์เต้นแรงจนหูอื้อ ช่องที่เงาร่างซีดเปิดไว้เหมือนปากถ้ำมืด ทุกก้าวที่ถูกดึงเข้าไป เสียงระฆังยิ่งดังถี่ขึ้น จากจังหวะช้าๆกลายเป็นเร่งเร้าเหมือนนับถอยหลัง หมอกหนาทึบเย็นชื้น ไหลลอดซอกคอเสื้อเข้ามา แต่ภายในนั้นกลับมีไอร้อนประหลาด เหมือนลมหายใจของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ที่ซ่อนตัวอยู่ข้างใน เมื่อปกรณ์ก้าวลึกเข้าไปพอ เสียงแม่ก็เปลี่ยนไป ไม่ใช่เสียงกระซิบอีกต่อไป แต่กลายเป็นเสียงทุ้มต่ำสองเสียงซ้อนกัน น้ำเสียงแรกยังเป็นแม่ แต่อีกเสียงหนึ่งหยาบแห้งเหมือนคนที่ตายมานานแล้ว มาถึงแล้วลูกของข้า ปกรณ์หยุดชะงัก และในวินาทีนั้นหมอกก็แยกออก เผยให้เห็นลานกว้างกลางป่า พื้นดินเต็มไปด้วยร่องเส้นหมึกสีดำ ลากวนกันเป็นวงซ้อนกันหลายชั้น ทุกเส้นทางบนพื้นนั้น เหมือนกับในแผนที่ของเขาแปะ และตรงกลางลาน มีแท่นหินเก่า บนแท่นนั้นวางแผนที่ที่ใหญ่กว่าทุกผืนที่เขาเคยเห็น ปกรณ์ยืนตัวแข็ง ดวงตาจับจ้องไปยังแท่นหิน แผนที่ผืนใหญ่กางเต็มพื้นผิวเย็นเฉียบ เส้นหมึกสีดำเลื้อยไหวราวกับมีชีวิต และทุกเส้นรวมกันมาบรรจบที่จุดเดียว ซึ่งมีชื่อของเขาและแม่ถูกเขียนเคียงกัน แม่ค่อยๆหันหน้ามา สายตาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความเศร้าลึก รอยยิ้มเล็กน้อยนั้นสั่นไหว ลูกที่นี่คือจุดเริ่มต้นและจุดจบของทุกคนที่ถูกเลือก น้ำเสียงเธออ่อนลง แต่มีแรงถ่วงบางอย่างดึงให้ปกรณ์ฟังทุกคำ เงาร่างซีดรอบลานกว้างหยุดเคลื่อนไหว ยืนเฝ้าเงียบเหมือนรูปปั้น เพียงเสียงลมฝนและระฆังที่ค่อยๆเบาลง แม่วางมือบนแผนที่ ทันใดนั้นเส้นหมึกสีดำก็เริ่มซีดจาง กลายเป็นเส้นสีเงิน ส่องแสงอ่อนราวกับเส้นทางสวรรค์ ลูกต้องเลือกแม่เอ่ย เดินตามเส้นเงินนี้แล้วออกไปโดยไม่มีฉัน หรืออยู่ที่นี่เพื่อให้ฉันได้กลับไปเป็นอิสระแทน หัวใจปกรณ์ราวกับถูกฉีกออกเป็นสองส่วน เขามองใบหน้าที่เปียกฝนของแม่ มือของเธอสั่นเล็กน้อย และแววตาที่จ้องมองเขานั้นขอเพียงคำตอบเดียว ฝนหยุดตกพอดี ลมสงบ และเส้นเงินบนแผนที่ก็เริ่มจางลงอย่างรวดเร็ว เวลาของเขาเหลือเพียงไม่กี่ลมหายใจ